ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้มีสอบภายในของ บี เอ็น เค ค่ะ อัปเดตแหละ รับเรียกว่าอัปเดต skill ให้คุณครูทุกๆท่านได้เห็นให้เชอได้เห็นว่าใครมี potential เพิ่มขึ้นมากประมาณไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย หนูจะรอดูผลอย่างเดียว แล้วหนูก็เอาค่อยเอามาเทียบว่าใครจะเสนอผู้ใหญ่เวลาทำอะไรต้องทำอะไรบ้าง บอกเลยก็มีไอเดียอยากทำหลายๆอย่างที่รู้สึกว่าอยากปั้นน้องๆขึ้นมา แต่ก็ channel ของเรามันไม่ได้ปล่อยออกมาแล้วมันไม่ไม่ไม่ได้ถูกเห็นโดยรอบขนาดนั้นอะไรเงี้ยอาจจะต้องหาเปลี่ยนวิธีการ Marketing หรอหรืออะไรเงี้ย
ขอฝากได้ไหมให้รักกันต่อ ฉันขอรับฝากเธอเช่นกันมีเธอข้างฉันทุกเวลา
อันนี้นะคะมีหลายเรื่องเกิดขึ้นมากๆเลย ใช่ เอาไปรวมตัวพี่ๆเขาเลยวันนี้เพิ่งเสร็จเนี่ยคือช่วงนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้มีสอบของภายในของ บี เอ็น เค ค่ะ ก็ได้ละเหตุตัวเองไปเป็น <laughs> พอไปชี้นินแล้วก็ละเหตุตัวเองไปสอบด้วย เป็นน้องๆนะคะเข้ามาอัปเดตแหละรับเรียกว่าอัปเดต skill ให้คุณครูทุกๆท่านได้เห็นให้เชอได้เห็นว่าใครมี potential เพิ่มขึ้นมากประมาณไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวันนี้แปลกใจแล้วก็ตกใจกับหลายๆคนมากๆที่ดีขึ้นมาแบบก้าวกระโดดเลยแล้วก็บางคนก็คือคุมเวทีอยู่แบบอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจกับน้องๆทุกๆคนด้วยจริงๆนะคะแม่ปูแม่ปูเก่งแต่แม่ปูไม่เก่ง <laughs> แม่ปูสู้น้องๆไม่ได้แม่ปูไปถนัดด้านอื่น ก็ดีร้องเต้นดีขึ้นแหละของเชอมันก็ดีขึ้นทุกอย่างตามประสบการณ์การทำงานแหละแต่แค่รู้สึกว่าน้องบางคนเขามี talent ในในสายสายการเป็นศิลปินชัดมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจบางคนนี่คือหูทบเคลือบทองมากวันนี้แบบอ๋อร้องเพลงเพราะกันจังเลย <laughs> เมื่อวานประชุมใหญ่อะไรเหรอนั่นสิฮะ ไม่บอกหรอกแต่ว่าอาทิตย์หน้าที่เหมือนจะว่างก็ไม่ว่างทั้งอาทิตย์เลยอาทิตย์จะไฟลุ้นอยู่ว่าจะว่างไหม <laughs> ไม่ว่างทั้งอาทิตย์เลยกลายว่าก็ยังคงงานมีแน่นๆเอียดๆอยู่นะฮะแต่มันเป็นการคุยงานงานเบื้องหลังซะมากกว่าแหละใช่น้องเก่งขึ้นก็ดีใจจริงดีใจจริงๆแล้วก็รู้สึกได้ว่าเป็นหลายๆคนก็เป็นกำลังหลักในการทำงานได้เยอะเลยอะไรเงี้ยมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะที่น้องๆจะต้องเข้ามาทดสอบอัปเดต skill ความสามารถให้คุณครูทุกท่านได้เห็นนะคะตัดเกรดยังไงเหรอหนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะหนูไม่ได้อยู่ในส่วนตัดเกรดนะคะหนูจะรอดูผลอย่างเดียวแล้วหนูก็เอาค่อยเอามาเทียบว่าใครทำอะไรหรือจะเสนอผู้ใหญ่เวลาทำอะไรต้องทำอะไรบ้างแต่บอกเลยก็มีไอเดียอยากทำ หลายๆอย่างที่รู้สึกว่าอยากปั้นน้องๆขึ้นมาแต่ก็รู้สึกว่ามันยัง channel ของเรามันไม่ได้เราเราไม่มีสื่อในมือก็มีอยู่นะ แต่แบบปล่อยออกมาแล้วมันไม่ไม่ ไม่ได้ถูกเห็นโดยรอบขนาดนั้นอะไรเงี้ย อืม ต้องค่อยๆ ไอ อาร์ ก็เริ่ม เริ่มมีอีล่ามีนู่นมีนี่ปล่อยเพิ่ม เพิ่มออกมาอะไรเงี้ย อาจจะต้องหาเปลี่ยนวิธี เอ่อ การ การ Marketing หรอหรืออะไรเงี้ย สำหรับแต่ละโปรเจกต์เพิ่มเติมอีก ซึ่งแต่ตอนนี้ก็ ก็ค่อนข้างยาก เพราะว่ากำลังอยู่ในช่วง เอ่อ ปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างเหมือนกัน นะฮะ ใช่ น้องเปเล่น เอ็ม วี ใช่แล้ว น้องเป เอ็ม วี สวย น่ารักเชียร์ ดีใจกับน้องที่ได้มีโอกาสแบบนี้ด้วยนะฮะ เย้ ไม่เอา production ไม่ไหว production ใช้เงินเยอะมากทุกคน แล้วก็ทำเองไม่ได้ คนไม่มีค่ะ คนไม่พอ ไม่ใช่คนไม่มี คนไม่พอนะครับ เป็นนักปั้นมือหนึ่งใช่ป่ะ คงไม่นะคะ แต่ก็ไม่แน่ <laughs> ถ้ามีคนให้ทุน เราไม่มีทุนในการปั้นเอง <laughs> แต่จิกกี้เขาบอกว่าปล่อยยี่สิบแปดนี่ใช่ไหม เห็น เอ่อ คนโหวตโทเค็นกันเข้ามาขอบคุณนะคะ ก็อย่าลืมใช้โทเค็นกันได้นะ คงมีอีกหลายๆอย่างที่จะได้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันในรูปแบบนี้เพิ่มเติมนะคะ รายการวาไรตี้ของวงลง YouTube ได้เหรอ มันไม่มีคนทำนะตอนนี้ฮะ <laughs> แบบครีเอทีฟเรามีแล้วก็มี มีก็มีรายการวาไรตี้ที่มันเป็นแบบเล่นเกมนู่นนี่นั่นอยู่นะ เท่าที่เห็น <laughs> หาสปอนก่อนเลย ก็ค่อยๆแล้วกันนะฮะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ เชอก็รู้สึกว่ามันก็ยังมีข้อจำกัดหลายๆอย่างอยู่กับ กับ กับสิ่งที่พวกเราเป็น แล้วก็มันก็มีข้อดีหลายๆอย่างกับสิ่งที่เราเป็นด้วยเหมือนกัน มันกำลังค่อยๆ adjust แล้วก็คุยกับผู้ใหญ่ เอ่อ เขาเรียกว่าปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนมาก มาก เพิ่มเติม แล้วก็คุยกับผู้ใหญ่เพิ่มเติมอยู่ว่าเราจะไปทิศทางไหนกันมาก มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่เคาะราคาบัตรยังไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอ เก็บตังค์ไว้พอนะคะ เก็บตังค์ไว้เยอะๆพอนะ ราคาบัตรเป็นมิตร แต่ก็มีหลายราคานะ <laughs> เพราะฉะนั้นอันที่สูงที่สุดก็อาจจะใช่ย่อยอยู่เหมือนกันนะ เตรียมใจไว้เลยนะ แต่เอาจริงว่าหนูเห็นไอเดียแรกที่ ไม่ใช่เห็นไอเดีย เป็นคนวางไอเดียแล้วรู้สึกว่ามันน่า มันน่าสนุกมากเลย ถ้า ถ้าเราทำกันได้จริงๆ ถ้ามันแบบงบประมาณแล้วเราทำได้จริงๆ มันจะแบบเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่ว้าวมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ภาพมันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ หรือเราจะเปลี่ยนใจ แต่เอาไงดีนะ ใครไปคิด ยังไม่คิดตอนนี้ ตอนนี้ยังอยู่ในความสองจิตสองใจกับอยากมีคนช่วยคิด setlist ยังไม่เคาะร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องเคาะหลายๆอย่างก่อนแล้ว แล้วก็ต้องเตรียมอะไรไว้หลายๆอย่างก่อน เครียด <laughs> ยิ่งทำก่อนคอนล่าสุดออกมาดีด้วย เครียดเลย โอ้ แต่ทำให้เต็มที่นะคะ ก็ทำอะไรที่อยากทำ หรือต้องไม่ต้องไม่เครียดใช่ไหม ต้องทำอะไรที่อยากทำ อะไรที่เชื่อว่ามันจะดีก็ทำไป คอนเสิร์ตใช้ไลฟ์แฟนไหมใช้แหละ แต่ใช้กี่เพลงไว้ว่ากันนะคะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.
น